แต่ตอนเติมไปตอนนั้นรู้สึกประทับใจมากๆก็เลยมั่นใจแล้วก็เลยกลับมาทำที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะเชอรี่นะคะ วันนี้จะบอกว่าเชอรี่ก็มาเติมใต้ตากับคุณหมอที่ AIC Clinic อีกแล้ว ซึ่งเชอรี่เคยมาเติมแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว พอมันครบ1ปีอะใต้ตาเริ่มดูไม่สดใสแล้ว แต่ตอนเติมไปตอนนั้นรู้สึกประทับใจมากๆ เพราะว่ามันสดใสขึ้น ใต้ตาก็คือไม่เป็นริ้วไม่เป็นก้อนเลย มันทำให้เชอรี่แบบมั่นใจมากขึ้นค่ะ ก็เลยมั่นใจแล้วก็เลยกลับมาทำที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปให้คุณหมอดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะต้องเติมอีกประมาณกี่ซีซีนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอวันนี้เชอรี่ก็เติมฟิลเลอร์กับคุณหมอครบ1ปีพอดี แล้ววันนี้ก็เลยอยากจะมาปรึกษาคุณหมออีกหนึ่งครั้งว่าแบบจะต้องเติมอะไรเพิ่มยังไงบ้างค่ะ
นี่คือภาพปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วก็ช่วยหนุนตรงกระดูกเนี่ยไปรวมทั้งหมด2 cc ก็วันเนี้ยเราภาพ before ก็คือถ่ายเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ เห็นว่าแก้มที่ยกขึ้นจากการที่เราใช้ฟิลเลอร์เนื้อโมเลกุลใหญ่ที่ช่วย หนุนตรงฐานกระดูกเนี่ยยังดีอยู่ แต่ว่าตัวโมเลกุลเล็กที่เราฉีดเพื่อกลบตรงใต้ตาเองเนี่ยดูลดลงก็คือเป็นระยะเวลา1ปีที่อาจจะอยู่ได้ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะเติมแค่1 cc ก็เพียงพอนะครับ เป็นตัวยาโมเลกุลเล็กที่ช่วยในการกลบบริเวณใต้ตาส่วนบนนะครับ ส่วนอันแรกก็น่าจะอยู่ได้อีกสักประมาณ1ปีนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เราก็เตรียมตัวขึ้นไปทำการรักษาได้เลยนะครับ อันนี้คือเราฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะครับไปแล้วข้างหนึ่งด้านนี้คือด้านที่ทำการรักษาแล้วนะครับสำหรับข้างนี้ยังไม่ได้รักษาเราจะยังเห็นร่องใต้ตาร่องน้ำตา มีความคล้ำมีความเป็นร่องอยู่นะครับ ก็ปกติการฉีดฟิลเลอร์จะเห็นผลได้ทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำอีกข้างหนึ่งให้เสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการรักษาด้วยการฉีดฟิลเลอร์บริเวณใต้ดวงตาเสร็จไปแล้วทั้งสองข้างนะครับ โดยเราใช้ฟิลเลอร์เนื้อละเอียดนะครับโมเลกุลเล็กเนี่ยฉีดกลบเพื่อให้ดูเรียบเนียนขึ้นก็ใช้ไปทั้งหมด1 cc นะครับ ครั้งนี้ตอนแรกทำข้างนี้ไป ตอนนี้เราก็เริ่มทำข้างนี้ไปแล้วด้วยนะครับ ก็แทบจะไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ยกเว้นในบางคนก็อาจจะมีรอยเขียวช้ำขึ้นได้บ้าง แล้วก็เราจะใช้เวลา 2 สัปดาห์นะครับ เพื่อรอให้เนื้อฟิลเลอร์เนี่ยกระจายเข้ากับผิวของเราได้อย่างดียิ่งขึ้น หลังจากนั้นเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายคลิปมาให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เชอรี่ก็จะมาอัปเดตใต้ตานะคะ วันนี้ก็ครบ 14 วันแล้วนะคะที่ฉีดใต้ตากับ AIC Clinic ค่ะด้วยฟิลเลอร์นะคะกับคุณหมอบีนั่นเองค่ะนะคะ วันนี้จะบอกว่าผลลัพธ์ดีมากๆเลย เพราะว่าเวลายิ้มหรือเวลาแสดงสีหน้า ก็คือใต้ตาไม่เป็นก้อนแล้วก็ดูสดใสขึ้นไม่หมองคล้ำ ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ในการปกปิดใต้ตาในการแต่งหน้าอีกต่อไปแล้วนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ดีมากๆ เพราะว่าเชอรี่ฉีดที่นี่เป็นครั้งที่ 2 แล้ว ใครกำลังมองหาเนี่ยที่ฉีดใต้ตาที่น่าเชื่อถือ เชอรี่แนะนำที่นี่เลย AIC Clinic